สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนมาอัปเดตเจ้าตัว yamaha Grand Filano นะทุกคนว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะวันนี้ช่างกิจมีเข้าใหม่หนึ่งฝูงนะทุกคนสำหรับ Grand Filano นะที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ทั้งหมดยังไม่มีเจ้าของนะใครที่สนใจใครที่ตามหาสีไหนอยู่นะสามารถสอบถามช่างกิจได้นะครับมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทาง Yamaha ทุกรุ่นนะครับที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ Grand Filano เพิ่งมาใหม่ลงจากรถสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตในเรื่องของราคาให้ฟังว่าราคาตอนนี้ยังอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับเรื่องของราคาเงินสดของเจ้าตัว Grand Filano นะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูรูปร่างหน้าตาก่อนได้หลายคนชื่นชอบมากนะสำหรับ Grand Filano ถือว่าเป็นรถที่สวยงามนะทุกคนแล้วก็เป็น automatic พรีเมียมสูงสุดในรุ่น 125 cc ของทาง Yamaha นะพรีเมียมยังไงเรามองดูก็จะรู้ใช่ไหมเพื่อนว่า Grand Filano เขาเนี่ยสวยงามนะทุกคนสวยมากเหมาะสำหรับ คนที่จะมีรถจักรยานยนต์ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันเนี่ยขับง่ายขับสะดวกแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็เทคโนโลยีสุดล้ำเนี่ยช่างกิจแนะนำเลยต้องเป็นเจ้าตัว Grand Filano นะทุกคนเนี่ยเจ้าตัว Grand Filano สวยงามมากสีแดงสีน้ำเงินยิ่งสวยนะทุกคนสีเขาแจ่มมากนะส่วนใครที่ชื่นชอบสไตล์ที่เป็นสีด้านนะก็มี2สีนี้เลยสีเทาตัว standard กับสีเขียวตัวท็อปนะคือรุ่นที่เป็นสีด้านนะจะมีเพียง2สีเท่านั้นที่เป็นสีด้านนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านท้ายของเขาก่อน ดูด้านท้ายก่อน ว่าเมื่อจอดใกล้ๆกันแล้วเนี่ยแต่ละสีเนี่ยเมื่อดูใส่กันแล้วเนี่ยสีไหนจะสวยกว่ากันนะครับนี่คือด้านท้ายของเขาสีดำตัวท็อปสีน้ำเงินสีแดงตัว standard นะครับแล้วก็สีเขียวตัวท็อปส่วนสีเทาตัวนี้ก็เป็นตัว standard นะครับสวยงามมากนี่คือด้านท้ายของเขารุ่นท็อปกับรุ่น standard ก็จะแตกต่างกันที่ 1 เจ้าตัวสีนะสีก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับส่วนอย่างที่ 2 ก็คือตัวระบบเบรกที่เป็น ABS นะครับอย่างที่ 3 ก็คือเจ้าตัวระบบกุญแจนะถ้าเป็นตัวธรรมดาจะได้เป็นกุญแจแบบดอกเสียบแบบนี้นะทุกคนแต่ถ้าเป็นตัวท็อปตัวนี้จะเป็นกุญแจ key smart นะจะเป็นกุญแจรีโมทนะนี่คือความแตกต่างสำหรับรุ่นท็อปกับรุ่น standard นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคน สอบถามช่างกิจว่าถ้าไม่มีตัวสตาร์ทเท้าสำรองให้จะทำยังไงช่างกิจถ้าแบตหมดช่างกิจบอกเลยว่า ถ้ามีสตาร์ทเท้าถึงแบตหมดก็สตาร์ทยากนะทุกคนมันไม่ใช่สตาร์ทง่ายเหมือนรุ่นคาบูก่อนๆนะมันก็สตาร์ทยากอยู่ดีนะตัวท็อปเขาจะตัดตัวระบบสตาร์ทเท้าออกนะจะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับแต่ตัว standard จะมีสตาร์ทเท้ามาให้นะความแตกต่างระหว่างเจ้าตัวท็อปกับเจ้าตัว standard นะครับตัวระบบ Y Connect นะทุกคนสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ตัวนี้ Yamaha ให้มาทุกรุ่นทุกคันนะสำหรับ Grand Filano ตัวโฉมล่าสุดนะครับมีตัว Y Connect ให้ทุกคันนะครับสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect สามารถดูฟังก์ชันต่างๆผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวท็อปความแตกต่างของเขาก็คือตัวเบาะนะทุกคนสังเกตดูตัวเบาะถ้าเป็นรุ่นท็อปตัวเบาะเขาจะเป็นผ้าหนังสีน้ำตาลนะทุกคนส่วนตัวธรรมดาจะเป็นผ้าหนังที่เป็นสีดำทั้งหมดนะความแตกต่างของเขาระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่น standard นะครับเดี๋ยวจะพามาดูตัวสีดำก่อน สีดำก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่พื้นฐาน ซื้อวันนี้วันข้างหน้าก็ไม่มีทางตกรุ่นนะสำหรับสีดำนะจะเปลี่ยนสีไปกี่สีเนี่ยสีดำก็ยังเป็นสีพื้นฐานนะก็ยังเป็นสีแบบไม่เชยไม่เบื่อนะเป็นสีแบบอยู่ใหม่ได้ตลอดนะสำหรับสีดำนะตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับสวยงามมากมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะสีดำรุ่น standard ไม่มีนะครับถ้าอยากได้สีดำก็ต้องซื้อเป็นรุ่นท็อปนะครับราคาของเขาตอนนี้ 71,000 รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ราคา 71,000 เท่านั้นนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสำหรับรุ่นท็อปตัว Grand Filano นะครับ คันต่อมาตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะทุกคนสีน้ำเงินก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่คู่กับทางยามาฮ่านะทุกคน สังเกตดูว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่ารถที่เป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบนำสีน้ำเงินออกมาเปิดตัวเพราะอะไรเพราะว่า น่าจะเป็นสีแห่งความโชคลาภความมั่งคั่งของเขานะ <laughs> สำหรับ ชาวญี่ปุ่นนะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะสีน้ำเงินเป็นสีที่เขาใช้คู่กับแบรนด์ของเขานะตัวสีน้ำเงินของทางยามาฮ่าก็แน่นอนยามาฮ่าก็ใช้เป็นสีน้ำเงินมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเสื้อไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆของบริษัทก็เป็นสีน้ำเงินนะสีนี้บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งนะทุกคนสีน้ำเงินนะตัวนี้เป็นตัว standard นะครับสีน้ำเงินเงามีราคาอยู่เพียงแค่ 66,500 เท่านั้นนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะสำหรับ Grand Filano ตัว standard นะครับตัวระบบไฟของเขาทั้งหมดนะทุกคน เป็น LED ทั้งหมดนะไม่มีหลอดไส้แล้วนะสำหรับ Grand Filano โฉมล่าสุดนะครับเป็น LED ทั้งหมดนะครับนี่คือตัวสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาคันนี้เป็นสีแดงสีแดงที่สดใสสวยงามมากนะทุกคนจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะเป็นสีแดงที่สวยมากเป็นสีแดงเงานะเนี่ยทุกคนดูเป็นสีแดงที่โดดเด่นมากสวยงามมากนะตัวนี้ก็เป็นตัว standard นะครับราคาของเขาก็อยู่ที่ 66,500 นะตัว standard สีต้องบอกว่าเป็นสีเงาที่สวยนะทั้งตัว สีน้ำเงินกับตัวสีแดงนะมันจะเป็นสีออกเป็นสีเงาแก้วนะจะไม่เหมือนเป็นสีด้านนะให้ทุกคนดูเนี่ยความสวยงามความโดดเด่นของเขาขับไปเนี่ยโดดเด่นแน่นอนนะสำหรับสีน้ำเงินกับสีแดงนะสวยงามมากสำหรับรุ่น standard นะครับ ต่อไปจะพามาดูใครที่ชื่นชอบสีด้านบ้างตัวนี้เป็นสีเขียว เป็นสีเขียวหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเขียวตรงไหนช่างกิจถ้าเราดูใกล้ๆเราจะออกเห็นเป็นสีเขียวนะทุกคนเป็นสีเขียวด้านนะแต่ก็ไม่ใช่ด้านแบบหยาบๆนะด้าน ยังอยู่ก้ำกึ่งอยู่นะไม่ได้ด้านแบบหยาบไปเลยเป็นด้านแบบเงาๆอยู่นะทุกคนสวยงามมาก ดูชุดสีของเขาสะอาดมากนะเป็นเขียวด้านที่สะอาดสวยงามมากนะทุกคนตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับราคาอยู่ที่ 71,000 รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเป็นรุ่นท็อป ABS นะ ระบบเบรก ABS ตัว Grand Filano จะให้มาเป็นแบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังทั้งหมดนะทุกคนแม็กขอบ 12 เหมือนกันทั้งหมดนะแต่ความแตกต่างรุ่นท็อปก็คือเบรกหน้าจะเป็นระบบ ABS ให้ด้วยนะตัวธรรมดาก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันแต่ไม่มีระบบ ABS นะครับสำหรับตัวระบบเบรกนะถ้า จะให้เปรียบเทียบ 2 ระบบนี้ก็ถือว่าไม่มีความแตกต่างนะทุกคนเพราะว่า พูดจากใจช่างนะรถ CC ในระดับนี้ 105 cc ระบบเบรก ABS ก็ยังถือว่าไม่มีความจำเป็นนะเพราะว่าลักษณะการใช้งานของเราไม่ได้ไปขับเร็วขับอะไรมากอยู่แล้วรถสไตล์สกูตเตอร์แบบนี้ใช้ในพื้นที่ชุมชนต่างๆระยะใกล้ๆตัวนี้ก็จะ สามารถเบรกดิสหน้านี้ก็ถือว่าหยุดรถได้เพียงพอแล้วนะทุกคนก็ถือว่าก็แล้วแต่คนชอบนะอันนี้มุมมองของช่างกิจนะแต่หลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบเป็น ABS อันนี้ก็ไม่ว่ากันอันนี้ก็ความแตกต่างของเรา มันก็ไม่สามารถที่จะ แนะนำกันได้นะตัวนี้มันก็อาจจะมีความแตกต่างก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็อยากได้ตัวที่ท็อปสุดก็ไม่เป็นไรก็สามารถซื้อได้นะแต่ก็มีความแตกต่างหลายอย่างอยู่นะสำหรับ Grand Filano นะครับ ส่วนคันนี้เป็นสีเทา สีเทาด้านเพียงหนึ่งเดียวในรุ่น standard นะทุกคนตัวนี้ราคาเขาอยู่ที่ 66,500 นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะอยู่ในราคานี้นะสีด้านของ Grand Filano โฉมล่าสุดจะมีเพียง2สีนี้เท่านั้นนะทุกคนตัวท็อปจะมีเพียงสีเขียวเท่านั้นนะแล้วก็ตัว standard ก็จะมีเป็นสีเทาเท่านั้นที่เป็นสีด้านนะที่เหลือจะเป็นสีเงาทั้งหมดนะนี่ในกลุ่มที่เป็น standard ก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็จะมีสี เทาตัวนี้นะขาดอีกสีหนึ่งคือสีฟ้านะทุกคนส่วนรุ่นท็อปขาดอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำตาลนะเขาก็จะมีสีดำสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลอีกคันหนึ่งนะแต่วันนี้ช่างกิจไม่มีนะสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะนานๆมาทีนะก็สีน้ำตาลจองนานมากนะเป็นสีที่คนนิยมมากนะทุกคนไม่รู้ว่าทำไมอายามาถึงไม่ส่งมาให้สักทีนะ นี่คือภาพรวมทุกคนมองดูอ้าวให้ทุกคนดูว่า ถ้าให้เลือกให้เลือกฟรีๆคันหนึ่งเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปช่างกิจดีว่าจะเลือกคันไหนอาจจะเลือกสีไหนถ้าให้ฟรีๆคันหนึ่งแต่ช่างกิจบอกเลยว่า ให้ช่างกิจเลือกคันหนึ่งนะ ช่างกิจก็เลือกรุ่นท็อปแล้วเนาะใครจะไปเอา standard เนาะมันถูกกว่าเนาะช่างกิจจัดสีเขียวเลยนะ มันไม่รู้ดิ คิดว่านะ สวยดีแล้วก็ดูมีพลังดีนะสำหรับสีเขียวด้าน <laughs> สวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูใต้เบาะของเขา ลืมให้ดูใต้เบาะนี่หลายคนว่าช่างกิจใส่เบียร์ได้ไหมใต้เบาะช่างกิจบอกเลยว่าจัดไปเลย3ลัง น้ำแข็งอีกนะใส่ได้ใต้เบาะ นี่คือใต้เบาะของเขา ตัวนี้คือรุ่นท็อปใต้เบาะจะสามารถจุได้ทั้งหมดนะทุกคน27 ลิตรนะความจุของใต้เบาะเขาอยู่ที่27 ลิตรนะครับสามารถใส่ของใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อได้นะหมวกกันน็อกสามารถใส่ได้แบบเต็มใบเลยนะทุกคนกว้างมากนะเนี่ย กว้างมากสวยงามมากตัวนี้เป็นกระจกช่างกิจยังไม่ได้ใส่นะ ตัว Grand Filano นะทุกคนกระจก เขาจะเป็นสีของตัวรถเลยนะตัวนี้เวลาเราไปซื้อก็ดูดีๆนะทุกคนว่ากระจกเป็นสีรถหรือเปล่านะ เนี่ย สีต้องตรงกับตัวรถนะสำหรับกระจกเขานะรถสีน้ำเงิน กระจกก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียว กระจกก็เป็นสีเขียวนะครับนี่คือตัวกระจกของเขานะครับ ตัวระบบเครื่องยนต์ของเขานะสำหรับรุ่นท็อปกับรุ่นธรรมดานะช่างกิจต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะทุกคนเป็นเครื่องยนต์ 125 cc Blue Core Hybrid นะมีระบบไฟฟ้าช่วยในการเหนี่ยวนำช่วยในการออกตัวนะ เป็นเครื่องยนต์ Smart Motor Generator นะครับจะไม่มีเจ้าตัวไดสตาร์ทนะครับจะสตาร์ทรถได้เงียบและรวดเร็วมากนะครับมาพร้อมกับระบบ Stop and Start System นะดับเครื่องอัตโนมัตินะครับเมื่อเราจอดหยุดนิ่ง 3 วินาทีรถจะดับให้อัตโนมัติ แต่เมื่อเราบิดคันเร่งรถก็จะสตาร์ทให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ มีหลายระบบมากสำหรับ Grand Filano ระบบไฟ LED รอบคันนะครับ ระบบเบรกดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะ สวยงามมาก สวยงามมาก ใครที่ชื่นชอบใครที่สนใจนะ คันไหนสีไหนสามารถแอดไลน์สอบถามช่างกิจได้นะครับ หรือเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทกิจยนต์ไทยอุบลทุกสาขานะครับ หรือยังให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้สามารถแอดไลน์สอบถามวิธีการซื้อขายได้นะครับ ช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ